สุขสำบายดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ Kwang E-Lee พาพี่น้องมาเบิงนาข้าว เป็นข้าว กข 15 ประจำฤดูการผลิต 2568 ครับ พื้นที่ที่พี่น้องเห็นอยู่หม่องนี้ เป็นนาของ Kwang E-Lee ครับ ทุ่งนาป่าสะแบง อยู่หนองสวง บ้านคอนกาม ตำบลคอนกาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ มื้อนี้ตอนค่ำๆ แลงๆ ของวันที่ 28 เดือนสิงหาคม 2568 ครับ มื้อนี้ฝนตกแต่เช้าครับ ฝนตกลงมาตั้งแต่เช้าประมาณตี 4 ครับ ฝนเทลงมา ปานว่าฟ้าฮั่วครับ ซึ่งก่อนหน้านี้พื้นที่หม่องนี้ก็มีน้ำแช่ข้าวอยู่แล้ว นาแปลงนี้บ่เคยขาดครับ บ่เคยขาด บ่เคยขาดน้ำ อย่างน้อยๆ ก็คือบ่เคยแห้ง ไม่เคยแห้ง ไม่เคยแล้ง ถึงฝนบ่ตกต่อเนื่องกันเป็นเดือน พื้นที่หม่องนี้ก็ยังซุ่ม เป็นนาท่งครับ แต่ว่าก็บ่ได้แม่นท่งอีหลี เพิ่นเอิ้นว่าท่งหนองสวง แต่ก็บ่ได้อยู่หม่องลุ่มกว่าหมู่ ก็บ่ได้อยู่โคก พื้นที่ก็พอดีพอดีครับ นาแปลงนี้ Kwang E-Lee เริ่มหว่านวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2568 ครับ มื้อนี้ก็วันที่ 28 เดือนสิงหาคม 2568 นาแปลงนี้ตัดใบข้าวแล้วเที่ยวหนึ่งครับ ตั้งแต่อายุประมาณ 60 มื้อ ตัดใบข้าวมาแล้ว ก็ใส่ปุ๋ยมาต่อเนื่องมาสองเที่ยวแล้วครับ ใส่ปุ๋ยมาสองเที่ยวแล้ว พาพี่น้องมาติดตามเบิง เหลือรอบสุดท้ายที่ Kwang E-Lee จะใส่ก่อนบุญข้าวสาก ใส่ก่อนบุญข้าวสาก ใส่ประมาณวันที่ 15 16 เดือนกันยายน 2568 ครับ อีกประมาณ 15 มื้อ ปุ๋ยรับรวงมาแน่นอนครับ น้ำมีเต็มนาครับ น้ำมีเต็มนา ตอนนี้ย่างอยู่กลางท่งนา อยู่ในคูนานี่แหละ ให้พี่น้องได้เบิ่งลักษณะของต้นข้าว ปีนี้เป็นปีที่เฮ็ดนาค่อนข้างจะยากลำบากครับ หลายคน หลายพื้นที่ ท่งนาบ่เคยถืกฟ้าถืกฝนนำเพิ่นจักเทื่อ บ่ทันได้หว่านปุ๋ยนำเพิ่นจักเทื่อ บางหม่องบางบ่อนหญ้าท่วมข้าว บางหม่องบางบ่อนตัดใบข้าวแล้ว ต้นข้าวบ่ขึ้น เพราะว่าหญ้าท่วมข้าว ตัดข้าวรอฝน แต่ฝนก็บ่มาหาจักเทื่อ เฮ็ดยากครับ บางพื้นที่บ่มีน้ำครับ บางพื้นที่น้ำท่วม บางพื้นที่แห้ง บางพื้นที่แล้ง เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ ที่เฮาบ่สามารถกำหนดสภาพของดินฟ้าอากาศได้ เฮ็ดนาอาศัยฝน เสี่ยงอยู่คือกันครับ เสี่ยงอยู่คือกัน แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศ แล้วแต่บุญวาสนา พื้นที่หลายหม่องหลายบ่อนหว่านข้าวบ่ออก พื้นที่หลายหม่องหลายบ่อนหว่านข้าวออกดี แต่ว่าบ่มีน้ำ บ่มีใน บ่มีฟ้า บ่มีฝน ของพี่น้องเป็นจั่งใดครับ นาข้าว สำหรับปีนี้ สำหรับมื้อนี้ น้ำเต็มนาพอดีครับ น้ำเต็มนาพอดี น้ำบ่ท่วม น้ำบ่ล้น น้ำบ่แห้ง เดี๋ยว Kwang E-Lee จะหันมุมกล้องให้พี่น้องได้เบิ่งรอบๆ ครับ นาแปลงนี้พื้นที่ 10 ไร่ครับ พื้นที่ 10 ไร่ มาตอนค่ำตอนแลงครับ มาตอนค่ำตอนแลง ให้พี่น้องได้เห็นสภาพนาข้าว ให้พี่น้องได้เบิ่ง ที่บอกว่าทุ่งนาป่าสะแบง เพราะว่ามีหม่องโนนๆ ฝั่งที่เฮาแนมเห็นข้างหน้าครับ เป็นป่าสะแบง ปีนี้ก่อนฤดูการเฮ็ดนา ตัดต้นสะแบงลงไปแล้ว 11 ต้นครับ ตัดลงไปแล้ว 11 ต้น ก็ยังหนาอยู่คือเก่า เพื่อบ่ให้ต้นสะแบงหงำเข้า ก็ทยอยเอาออกครับ เอาออก ทุ่งนาป่าสะแบง อยู่หนองสวง บ้านค่อนกำ ตำบลค่อนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ ซ้ายขวาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกมุมหนึ่งของแปลงนาครับ อันนี้เป็นแดนคนละฝั่งกับนาพี่นาน้องครับ ข้าวก็บ่สูงแฮงปานใดครับ ก็บ่เตี้ยแฮงปานใด ก็พอดีพอดี ปุ๋ยที่ใส่บ่ได้ใส่สูตรสูงครับ 10-4-6 ปุ๋ยสูตร 10-4-6 ครับ เขียวโดนเขียวนาน ค่อยๆ เขียวไปเรื่อยๆ ใบบ่อ่อน ใบบ่เฟื่อย ใบบ่ได้เขียวปี๋ ใบเขียวใสครับ ใบแข็ง ใบตั้ง ใบตรง น้ำก็พอดีพอดีครับ น้ำพอดีพอดี ย่างในคูแดนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ตอนนี้อยู่หัวนาครับ ย่างมาฮอดหัวนาครับ ถ่ายรูปให้พี่น้องได้เบิ่ง เป็นข้าวหอมดอกมะลิ กข 15 เป็นข้าวนาปี ประจำปีการผลิต 2568 ครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำครับ หลักแดน หลักเขตหลักแดน นาข้างๆ เพิ่นก็งามคือกันครับ นาข้างๆ ก็งาม แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเทื่อที่สอง นาแปลงนี้เพิ่นใส่ปุ๋ยสองเที่ยว ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งครับ รอบสุดท้ายเป็นปุ๋ยรับรวง แต่ว่าของ Kwang E-Lee ใส่ไปแล้วสองเที่ยวครับ ใส่ไปแล้วสองรอบ รอบสุดท้ายก็จะเป็นปุ๋ยรับรวง จะใส่ปุ๋ยประมาณวันที่ 15 เดือนกันยายน 2568 ครับ ในช่วงข้าวสากพอดี ข้าว หลังจากเฮาใส่ปุ๋ยแล้ว ก็จะเริ่มตั้งท้อง จากข้าวสากไปหาออกพรรษาครับ ข้าวจะเริ่มตั้งท้อง จากหัวนาครับ จากหัวนา ถ่ายลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ จากปลายนา เอาข้าวเจ้าของนี่แหละครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง คือถ้าเอาเพิ่น เอาข้าวพี่น้องให้เบิ่งกะบอกบ่ถืก เอาข้าวพี่น้องให้เบิ่งกะบอกบ่ถืกว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าถ้าเอาข้าวเจ้าของให้เบิ่ง เฮาก็ฮู้ช่วงเวลา เฮาก็ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดหยังแหน่จั่งใด เอามาให้เบิ่งเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปนำกันครับ อันนี้ก็เป็นฝั่งแดนครับ แดนนา ถ่ายจากหัวนาลงไปครับ ย่างเบิ่งไปนำกันครับพี่น้องครับ ย่างเบิ่งไปนำกัน ย่างคูแดนนี่แหละครับ ย่างนำคูแดน อีกฝั่งหนึ่งของนาครับ ย่างคนละฝั่งของแดน ให้พี่น้องได้เบิ่งข้าวทั่วนา เบิ่งใกล้ๆ ครับ น้ำครับ น้ำครับ กอข้าวครับ นาแปลงนี้ Kwang E-Lee เว้าให้พี่น้องฟัง เป็นการทบทวนอีกเทื่อหนึ่งว่า เป็นนาข้าวหอมดอกมะลิ กข 15 พื้นที่ทั้งหมด 10 ไร่ เฮาใช้เมล็ดพันธุ์ในการหว่านโดยเฉลี่ยครับ โดยเฉลี่ยประมาณ 15 ถึง 20 กิโลกรัมต่อไร่ครับ ใช้ข้าวพันธุ์บ่หลาย นา 10 ไร่ ใช้เมล็ดพันธุ์ประมาณ 150 ถึง 200 กิโลกรัมครับ รอใส่ปุ๋ยรับรวงอีกรอบหนึ่งครับ รอใส่ปุ๋ยรับรวงอีกรอบหนึ่ง มายามค่ำยามแลง มาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งครับ เอามาแลกเปลี่ยนกัน ของพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ เว้าสู่กันฟังครับ ของพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ เว้าสู่กันฟัง เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำกันครับ ชีวิตของชาวไร่ชาวนาเฮา เมื่อคืนฝนค่อนข้างจะหนักพอสมควรอยู่ครับ ฟ้าฮั่วเทลงมาตั้งแต่ตี 4 ครับ จนฮอดแจ้งพุ้นละ กลางเว็นก็ซ้ำลงมาอีกอยู่ น้ำเต็มนาพอดี น้ำเต็มนาพอดี ข้าวเต็มนา ปลาเต็มทุ่งครับ ข้าวกะงาม หญ้ากะงาม งามไปนำกันเบิดเอาโลด เป็นธรรมชาติของการเฮ็ดนาครับ เฮ็ดนาบ่มีหญ้าก็บ่แม่น หญ้าก็มีแหน่ธรรมดา หม่องน้อยหม่องหลาย หม่องหนาหม่องบาง ย่างอ้อมนาให้พี่น้องได้เบิ่งครับ ทุ่งนาป่าสะแบง อยู่หนองสวง บ้านค่อนกำ ตำบลค่อนกำ อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นแปลงนาของ Kwang E-Lee เอง ลงมือเฮ็ดเอง ใส่ปุ๋ยเอง ทุกอย่าง จากการเฮ็ดจริงทำจริงครับ เฮ็ดจริงทำจริง บ่ได้จินตนาการเอา บ่ได้คิดว่า ของแท้ครับ ทุ่งนาป่าสะแบง นี่แหละครับ ป่าสะแบงทางหน้าเนี่ย ต้นสะแบงหลายๆ เนี่ยล่ะ หม่องอื่นก็มีอยู่ประปราย แต่ว่านาของ Kwang E-Lee หลายกว่าหมู่ครับ Kwang E-Lee ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Kwang E-Lee ครับ เฮาเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในเรื่องของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำกัน คลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งส่ำนี้ครับ มาติดตามผลการเฮ็ดนาของปี 2568 ครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สำบายอกสำบายใจ ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์สุขุสุคนครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ครับ Kwang E-Lee สวัสดีครับ